แล้วก็ขอบคุณตั้งแต่แมตช์แรกจนถึง แมตช์ล่าสุดแล้วก็ แมตช์ ในอนาคตพรุ่งนี้ก็คือ น่าจะต้องประสบความสำเร็จ นะครับเราตั้งใจกันไว้ว่าจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ นะครับก็ขึ้นอยู่กับพวกเรา นะครับก็อยากเชิญ ตัวแทนของแฟนคลับ นะครับได้ให้กำลังใจนักฟุตบอลของเรา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจที่จะทำงานในวันพรุ่งนี้ให้กับทำสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด ของเรานะครับเชิญครับตัวแทน
ครับ โอ้ยเอาไฟลงช้า ครับ ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของแฟนคลับนะครับที่ออกมาพูดกล่าวให้กับนักฟุตบอลทุกท่านนะครับ ขอบอกอย่างเดียวเลยนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับทำให้เต็มที่นะครับแพ้ชนะ พวกเราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
จริงหรือเปล่า
เราก็จะเชียร์พวกคุณเต็มที่อยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้พวกคุณทำหน้าที่ให้เต็มที่นะครับพวกเราพร้อมที่จะอยู่ข้างคุณเสมอนะครับผม นะครับพรุ่งนี้ก็เอาให้เต็มที่ครับ
เอาเลย
เอาเลย
มา3 คะแนน
เราก็จะเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ
ขอ3 แต้มนะคะ
ขอ3 แต้มนะครับ
อะไร
เต็มที่นะครับเต็มที่
ลึกจากก้นบึ้ง ห้ามแพ้
ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ขอบคุณครับ
ขอ กัปตันทีม สร้างความมั่นใจหน่อยกัปตันทีมออกมาข้างหน้าเลย พี่เอก
ครับ ก็ ในฐานะตัวแทนนะครับผมและน้องๆทุกคน ขอบอกว่าพวกเราเต็มที่ทุกแมตช์นะครับไม่ใช่แมตช์ที่จะเจอวันพรุ่งนี้แต่แมตช์พรุ่งนี้ก็จะเต็มที่เป็นพิเศษเพื่อแฟนคลับทุกๆท่านนะครับและก็ผู้บริหารทีมและสตาฟโค้ชครับ จากทุกๆคนครับ
สุดท้ายนะครับอยากจะขอ พลังของเราก่อนที่เราจะพักผ่อนนะพลังของเราก็คือก่อนที่จะลงสนามทุกๆ ครั้งจากตรงนี้ นะครับช่วยกันเปล่งเสียงให้กับ แฟนคลับของเราด้วยก่อนเราจะลงสนามทุกครั้งที่เราล้อมวงกลมนะครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องล้อม กับตัน leader เลยนำเลยก่อนลงสนามเราทำยังไงกัน
ไม่ต้องจับมือนะอย่างนี้ตอนเสียงกอดคอกันเฉยๆมา
กอดคอเอาแฟนคลับกอด
แถวเลย
แฟนคลับกอดด้วยสิเอาแฟนคลับมากอดกันแล้วกอดกัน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 เอาผู้จัดการทีมเข้ามา เอาผู้จัดการทีมหน่อย
ว่าไม่เลือกอ่ะ
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เอาว่าไง
เดี๋ยวผมให้สัญญาณผมนับ1 2 3แล้วก็อุดรอุดรอุดรสู้สู้สู้นะครับ เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะครับ1 2 3อุดร สู้
จะฝ่าฟันไปให้ถึงจุดหมายเส้นทางสายนี้ขอมีเธอเคียงข้างกายจับมือฉันไว้ก้าวเดินไปด้วยกัน จับมือฉันไว้อุดร FC number one อยู่กับฉันจับมือฉันจะฝ่าฟันไปให้ถึงจุดหมายเส้นทางสายนี้ขอมีเธอเคียงข้างกายจับมือฉันไว้ก้าวเดินไปด้วยกัน จับมือฉันไว้อุดร FC number one